สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ลูฟี่ตองพัทลุงครับ
แพ้มากี่ไฟต์มาเกิดวันนี้
ก็สองไฟต์ติดนะครับ
อ่า วันนี้เกิดแล้วนะ
ครับผม
เมื่อกี้จังหวะบวกนี่เราโดนด้วยไหมครับผม
ก็มีมีการเหมือนลูกพี่บอกเลยครับ
อ๋อ แต่เขาที่เต็มเต็มๆเราเลย
ใช่ครับ
เราเลย
อัดฉีดเท่าไหร่เนี่ยวันนี้
อาชีพหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง
แล้วก็มีพี่ตองให้อีกหมื่นหนึ่งครับ
โอ้โหสองหมื่นไม่รวมค่าตัวเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นในสับจังหวะนั้นคิดว่าจะเขาจะ
ก็น่าจะมาบวกมาสู้เลยครับ
อืมแล้วคิดว่าเขาจะลุกไหมจังหวะนั้นที่โดนไปเนี่ย
ก็น่าจะไม่ลุกมากก็โดนเต็มมากเลยครับ
เพราะอะไร โดนเต็มเลยโอ้โห
ครับผม
พอใจไหมเนี่ยวันนี้
ก็สะใจมากเลยครับ
โดยรวมถือว่าพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
นะ ก็ยังมียังมีช้าอยู่บ้างครับ ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
อืม อืม มีอยากเจอใครอยากแก้มือใครบ้างไหมเนี่ย
อ่าอยากแก้มือใครบ้างเนี่ย
ก็อยาก
คาใจใครไหมเป็นพิเศษ
ก็อยากมีแก้มือพันลำครับ
พันลำ
ครับผม
น้ำหนักไหนดี
ก็อยากได้ร้อยสิบหกนะครับร้อยสิบห้าร้อยสิบหก
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกนะ
ครับ
อ่ะ วันนี้ก็แจ้งเกิดได้แล้ว
ครับผม
อ่ะ อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณพี่ๆในค่ายน้องๆในค่ายก็อยากขอบคุณพี่แจ็คแล้วก็พี่ตองที่คอยสนับสนุนมาตลอดครับ
เราเป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดนครพนมครับ
นครพนม
ครับผม
อ่ะ ฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
อ่าเกิดแล้วครับลู
โอเคครับ
ครับผม
ฟี่
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับครับ
ว่า